เรื่องนี้ต้องขยี้เจมี่คาร์ราเกอร์ พูดถึงมิเกลอาร์เตตาหลังอาร์เซนอลยอดทีมแดนผู้ดีส่อชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกปี เรื่องนี้ต้องขยี้เจมี่คาร์ราเกอร์ อดีตแข้งระดับตำนานของสิงโตคำรามทีมชาติอังกฤษ และหงส์แดงลิเวอร์พูลกูรูลูกหนัง พูดถึงมิเกลอาร์เตตา ผู้จัดการทีมชาวสเปน หลังปืนใหญ่อาร์เซนอลส่อชวดแชมป์พรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งฤดูกาลจากการตามจ่าฝูง สิบสาม คะแนนกับโปรแกรมที่เหลือ สิบ ต่อ สิบเอ็ด นัด ทั้งนี้เจมี่คาร์ราเกอร์ ออกมากล่าวว่าผมว่าอาร์เซนอลของมิเกลอาร์เตตาเลยจุดพีคก็ไปแล้วนะ ผมคิดว่าฤดูกาลก่อนพวกเขามีโอกาสมากๆ พวกเขาเคยลงเล่นเกือบ สี่สิบ นัด และชนะไปเกือบทั้งหมด ผมไม่แน่ใจว่าพวกเขาจะกลับไปถึงจุดนั้นได้อีกหรือไม่ ผมเคยเห็นทีมแบบนี้ พวกเขาเป็นทีมที่ดีนะ แต่เหมือนจะขาดสิ่งที่พิเศษอะไรบางอย่างไป นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมผมถึงไม่เชื่อว่าอาร์เซนอลชุดนี้จะไปถึงจุดสูงสุดได้ ซึ่งส่วนหนึ่งก็คือแนวรุกอย่างที่ใครหลายคนบอก ผมว่าผมยังเชียร์แมนเชสเตอร์ซิตี้มากกว่าอีกนะในตอนนี้